มินพีชญา ทายาทธุรกิจร้อยล้านก่อนเอี่ยวคดีดิไอคอนกรุ๊ป มินพีชญา วัฒนมนตรี ไม่เพียงแต่เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิง แต่ยังเป็นนักธุรกิจสาวมากความสามารถ โดยมินพีชญาเป็นกรรมการบริษัท และผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทมากถึง 9 แห่ง โดยมีมูลค่ารวมกว่า 8 ล้านบาท ก่อนที่ชื่อของมินพีชญาจะเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงในฐานะนางเอกสาวสวยมากความสามารถ หลายคนอาจไม่ทราบว่าเธอคือทายาทธุรกิจร้อยล้านจากแดนอีสาน ครอบครัวของมินพีชญาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น โดยมินพีชญาได้เปิดเผยถึงชีวิตส่วนตัวของเธอและธุรกิจของครอบครัวในรายการสัมภาษณ์ ซึ่งทำให้เห็นว่าชีวิตไฮโซที่หลายคนอาจสงสัย โดยเธอเล่าถึงประสบการณ์การทำงานร่วมกับธุรกิจครอบครัวตั้งแต่ยังเด็ก และมีความรู้ความสามารถที่ได้รับจากการเรียนรู้จากผู้ใหญ่ในครอบครัว อย่างไรก็ตามชื่อของมินพีชญากลับเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก จากกรณีที่เธอตัดสินใจยุติสัญญากับดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮาในวงการบันเทิงและสังคมเป็นอย่างมาก โดยคุณพ่อของมินพีชญาเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลน้ำพองที่ได้ผันตัวมาประกอบธุรกิจห้างสรรพสินค้าจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรในจังหวัดขอนแก่น และในปัจจุบันครอบครัวของมินพีชญาประกอบธุรกิจหลากหลายทั้งอสังหาริมทรัพย์ วัสดุก่อสร้าง โดยมีคุณพ่อเป็นหัวเรือใหญ่ แต่สาวมินก็ให้ความสำคัญกับธุรกิจของครอบครัวเป็นอย่างมาก และพร้อมที่จะสืบทอดกิจการต่อไปในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้มินพีชญาเอี่ยวกับคดีดิไอคอนกรุ๊ปก็ต้องรอติดตามกันต่อไป